สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนักรบแค้มป์นะครับ วันนี้ เรา จะลงจากภูทับเบิกนะครับ ไปที่เขาค้อนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่พักที่ทับเบิก1คืนนะครับ เราไปต่อที่เขาค้อตามเส้นทางนี้เลยนะฮะ ก็ไม่ไกลนะครับ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ ก็ใช้เส้นทางเดิมนะครับ เส้นทางที่เราขึ้นมานะครับกับทางเดิมนะฮะถ้าใครกลัวหลงก็เปิด Google Map ไปเลยนะฮะGoogle Map ก็จะบอกทางไปเลยนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เรากลับมันก็จะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะน้อยนิดนึงนะฮะแต่ก็ต้อง ตามไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเขาก็บอกไปเองนะครับ ที่แรกนะครับกะว่าจะอยู่ภูสวรรค์ทับเบิกสัก2คืนนะฮะแต่เนื่องจากว่าฝนนะครับ เกิดตกอย่างรุนแรงตลอดทั้งคืนนะครับ ถ้าอยู่คืนที่2กลัวว่าฝนจะ มาลักษณะภาพสภาพเดิมนะฮะก็เลยเปลี่ยนใจไปอยู่ที่เขาค้อดีกว่านะครับ เส้นทางก็ประมาณนี้นะฮะเส้นทางค่อนข้างดีนะครับ ก็วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะครับ
ถึงแล้วพี่
ครับเส้นทางขึ้นเขาค้อครับ วันนี้ ตะลุยเขาค้อต่อ
เขาค้อที่ขึ้นง่ายก็อยู่
ก็สูงอยู่นะ
นะ
ก็เอาได้
มันขึ้นง่ายกว่าไง มันไม่ได้หักศอกไหม นี่
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางขึ้นทุ่งกังหันเขาค้อนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะก็เส้นทางค่อนข้างชันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้ารถดีๆก็วิ่งสบายๆนะเนื่องจากว่าเส้นทางค่อนข้าง ดีนะฮะดีมากๆเลยนะครับ ก็ วิ่งไปเรื่อยๆตามเส้นนี้เลย ก็ผมว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมากนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นบริเวณเขาค้อนะครับ สถานที่เขาค้อใช่ไหมครับ เป็นเขาค้อนะครับ ก็ วันนี้เรามาตั้งแคมป์กันที่เขาค้อนะครับ เดินทางจากภูทับเบิกมา ก็มาอยู่เขาค้อกันนะครับ สถานที่บริเวณตรงนี้เป็น สถานที่ค่อนข้างสวยนะครับ ดูวิวบรรยากาศ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะฮะที่ ตรงลานตรงนู้นนะครับขึ้นได้ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ตอนนี้ สวยๆสวย แล้วขึ้นข้างบนกันครับ ไปเดินกัน ขึ้นไปเร็ว อึ๊บอึ๊บระวังล้ม ตอนนี้จะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ มีทางขึ้น เป็น สวนเขาทำเป็นสวนดอกไม้เนาะ แล้วก็มีแคมป์ แล้วรู้สึกว่าเย็นนี้นะ อากาศเย็นๆนะครับตอนเย็น บรรยากาศสดชื่น ขอจัดที่สถานที่สวยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดูนะครับว่าเป็นยังไง มาขึ้นไปเลยข้างบน ระวังตกไอเทนเบาๆเบาๆขึ้นเบาๆ เฮ้ยเอ้ย สูงนะครับ เอเทนบอลนอนลูกจะตก <coughs> โอ้อากาศเย็น เอเทนระวังตก นะครับมาดูวิวนี้ ข้างสวยจะเป็นวิวข้างบนเนาะ ด้านโน้นจะเป็นภูทับเบิกนะครับ เป็น ภูทับเบิกที่ ผมไปตั้งแคมป์เมื่อวานนะครับ ตรงยอดตรงโน้นเลยนะ วันนี้ ต้องลงมาจากเขาเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับเมื่อวานนี้ โดนฝนถล่มดูลักษณะยังมีฝนอยู่เลยนะครับ ดูลักษณะยังมีฝนแบบ ตกตลอดเลยนะครับ ข่าวว่าเห็นทะเลหมอกไม่เห็นนะเมื่อวานเป็นเมฆหมอก อันนี้เลยมาเขาค้อครับ บริเวณตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เขาค้อ เป็นทุ่งกังหันครับที่เรามองเห็น ด้านนี้จะเป็นทุ่งกังหัน แสงสุดๆนะครับ นะเดี๋ยวเดินลงมาดูด้านล่างนะครับ อันนี้ทางลงครับ ที่ตรงนี้นะครับเราสามารถขึ้นมาชมวิวนะครับเป็นวิว360องศานะครับด้านบน ค่อนข้างสวยนะฮะที่ขึ้นมา วิวตรงนี้จะมองเห็นทิวเขานะครับเป็นลูกๆนะครับที่ซ้อนอยู่นะฮะเยอะแยะเลยครับ ก็เป็นวิวที่สามารถมองเห็นได้รอบทิศทางนะ360องศาอีกด้านหนึ่งเป็นวิวเขานะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นทุ่งกังหันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งกังหันนะครับ ที่เรามองเห็น เดี๋ยวเดินไปอีกด้านหนึ่งนะฮะตอนนี้เขาจะทำเป็นที่เดิน ให้สำหรับเที่ยวชมนะฮะ แล้วก็จะมีเปลนะฮะที่ให้เรานั่ง แกว่งเล่นนะฮะสำหรับผู้ใหญ่และก็เด็กนะฮะ แต่ก็ถ้าเป็นเด็กก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะถ้าไม่ระวังนะเพราะว่า มันจะแกว่งลงด้าน หลังเขาไปหน่อยนึงนะฮะ ก็สำหรับเด็กก็ใครจะเล่นนะฮะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะเนื่องจาก ก็น่าจะอันตรายพอสมควรอยู่นะครับถ้าตกลงไปก็ เจ็บนะผมว่าเจ็บ ลงมาดูด้านล่างกันฮะ ตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็เขาจะปลูกเป็นสวนดอกไม้นะครับค่อนข้างสวยนะครับ ไปเลยครับตกเลยครับ ตกเลยครับ ต้องมีตกกันแล้วครับ มาดูสถานที่ครับอีกด้านหนึ่ง เขาจัดสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างน่าดูมากนะ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพระจันทร์เนาะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเดือนอีเกินครับพี่น้อง อ่ะขึ้นมาดูด้านบนดีกว่า เป็นไม้นะครับ โอ้ชันอยู่นะ โอเคเดี๋ยวขึ้นมาดู แต่ดูเหมือน ตรงนี้น่าจะเป็นต้นไม้เดิมนะครับ แล้วเขาทำ มันตายหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แล้วก็ทำสวยนะครับเอาใช้ไม้ขึ้นมา โอ้วิวบรรยากาศ ใช้ได้เลยครับ ตรงนั้นนะครับ บริเวณที่ผมกางเต็นท์อยู่นะครับตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำ เอาไม่ได้ให้ดูห้องน้ำครับ เขาเก็บค่าหัวคนละ150 บาทนะครับ แต่ตอนนี้เขาจะปลูกต้นไม้นะครับปลูกดอกไม้แต่ยังไม่สวยปกติช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะปลูก ก็จะสวยนะครับเป็นทุ่ง ดอกอะไรไม่รู้นี่ นะ วิวนี่สุดยอดนะครับอากาศตอนนี้ เย็นมากนะครับ ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วครับ6:20ก็อากาศเย็นมาก เอ้ยเดี๋ยวตก นะครับก็ สุดยอดแห่งบรรยากาศทิวทัศน์กันนะฮะเสร็จก็มาดูห้องน้ำนะครับดูว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ห้องน้ำชายนะครับ อันนี้ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายก็จะมี โถปัสสาวะ สองโถ แล้วก็มีห้องน้ำ4 ห้อง เป็นนั่งยองๆแล้วก็มี อันนี้ไม่มีฝักบัวอาบน้ำด้วย ตอนนี้ก็จะนั่งยองนะครับแล้วก็มีฝักบัว อาบน้ำ ตรงนี้จะเป็น ชักโครก มีที่อาบน้ำห้องนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ ไปดูห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิงนะครับ มาดูห้องน้ำหญิงกันนะฮะ ห้องน้ำหญิงก็จะมี
ห้องหญิงก็
ห้องน้ำที่เป็น ชักโครกนะครับ แล้วก็มีฝักบัวให้อาบน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกครับด้านนี้เป็นชักโครกทั้งสองข้างนะครับมี ฝักบัวให้อาบน้ำด้านนี้ก็จะเป็น โถนั่งยองๆนะแล้วก็มีฝักบัวให้อาบ ห้องนี้ก็เป็นยองๆเช่นเดียวกันนะฮะ หลังจากดูห้องน้ำเสร็จนะฮะเดี๋ยวพาเดินชม ทุ่งกังหันนะฮะตรงที่เราขึ้นมานะครับ จริงๆ ถ้าใครจะมาทุ่งกังหันเขาจะมีที่ให้จอดรถเลยนะฮะมาที่ทุ่งกังหันได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงที่ผมไปอ่ะจะไปที่ บริเวณที่กางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นทุ่งกังหันนะครับ ใครจะมาเที่ยวชมเฉยๆก็ได้นะฮะจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทุ่งกังหันสุดลูกหูลูกตานะฮะเยอะมากนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนมาครั้งที่แล้วนะครับ ผมเคยไปกางเต็นท์ ที่ทุ่งกังหันเช่นเดียวกันนะครับ แต่อีกคนละฝั่งนะครับ ด้านโน้นนะครับ ที่เราเห็นเสา กังหันเสาสุดท้ายนะฮะด้านโน้นนะครับ ตรงนั้นจะวิวดีมากนะฮะเป็นของน่าจะเป็นของเอกชนนะฮะ เก็บ ค่า กางเต็นท์คนละ150เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้จะลานจอดรถนะครับลานจอดรถทุ่งกังหัน ใครที่จะเข้ามาชมทุ่งกังหันนะครับ เป็น ลานจอดรถ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับจะเต็ม ตอนนี้เย็นนะครับ ประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นแล้วครับ เกือบ5 โมงเย็นนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวเริ่มหมดนะครับ แต่ว่ารถบริการที่ชมทุ่งกังหันก็ยังวิ่งให้บริการอยู่นะครับ เป็นรอบพิเศษนะครับ คือเขาบริการนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะดี พอสมควรอยู่นะครับ หลังจากชมวิวทุ่งกังหันนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะฮะแล้วก็กลับไปที่ ลานกางเต็นท์ของเรานะฮะก็ติดกับ ทุ่งกังหันนี่เองนะฮะไม่ได้อยู่ไกลนะครับ วันนี้เราเหมาลานเลยนะฮะมีแค่กลุ่มเราเองนะฮะกลุ่มอื่นไม่มีแล้วนี่ไงครับมีแค่นี้เองนะครับมีอยู่ 4-5 เต็นท์คือ กลุ่มเราเองนะฮะที่มาตั้งแคมป์วันนี้ ไม่มีใครมา เหมาเลยครับเหมาทั้งลานเลยครับวันนี้
มาถ่ายรูป แม่อยากถ่ายรูปให้ข่อยนะครับเป็นพ่อใหญ่อ้วนนะนี่
ยังสิถ่ายก้อนกันให้จังไดนั่น
โอ้คนยังหนุ่ม
เรียบร้อยครับ
นี่แม่ข่อยก็กอดอุ่นอุ่นนี่แม่
ไปฟังแมว
อุ้ย
สภาพ ตอนเช้า ตอนเช้าครับสภาพตอนเช้า ตอนนี้เช้าก็ประมาณ7 โมง นะฮะ บรรยากาศตอนเช้านะฮะก็ เดินชมดอกไม้นะครับปกติเขาจะปลูกดอกไม้นะครับช่วงฤดูหนาวนะครับตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นดอกไม้ทุ่งดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่า เที่ยวนี้เขาไม่ได้ปลูกนะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนอยู่นะฮะก็เลย ดอกไม้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะฮะก็บรรยากาศดีนะฮะ
สวย
เอาลงมาลงมา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ 2,000 ปีที่เรามาครับ สำหรับทริปนี้ครับทริปเขาค้อนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับ รอบหน้าว่ากะว่าจะไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง ที่ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวติดตาม กันได้เลยนะฮะสำหรับทริปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ